ขออนุญาตสอบถามอยากจะหนูอยากจะเรียนรัฐศาสตร์ รัฐศาสตร์เนี่ย มันเรียนเกี่ยวกับอะไรคะ เพิ่นอยากเป็นปลัดอำเภอ
Wow.
มีความฝันของน้องอยากเป็นปลัดอำเภออยากเรียนรัฐศาสตร์มันมีจากสาขามหาลัย PM ที่ PM เรียนหรือ
ครับ
น้องที่ได้เอาไปตัดสินใจตอนนี้กำลังอยู่ม.6
ถ้าเป็นพี่เรียนจบที่มหาลัยอุบลราชธานี คณะรัฐศาสตร์นะครับ แต่ถ้าหลักสูตรจริงๆพี่จะเป็นรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต ประมาณนี้นะครับในส่วนของ รัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิตเนี่ย ตรงที่พี่เรียนมันจะให้เลือก3สาขา ชื่ออาจจะไม่ตรงเท่าไหร่นะครับพี่จะพูด คร่าวๆแล้วกันนะครับ3สาขาก็คือสาขาหนึ่งจะเป็นสาขาการปกครอง การปกครองก็จะเป็นในเหมือนของดูภาพรวมเรื่องกฎหมายเรื่องการบริหารประเทศ การบริหารส่วนภูมิภาคการบริหารท้องถิ่นดูภาพรวมทั้งหมดเลยแต่จะไปเน้นในส่วนของการปกครองเป็นภาพหลัก นะครับอาจจะมีตัวบทกฎหมายเข้ามาด้วยในส่วนของตรงนี้ นะครับ สาขาที่2น่าจะเป็นการบริหารภาครัฐ บริหารทรัพยากรบุคคลอะไรประมาณนี้ครับก็ในส่วนตรงนี้ก็เรียนคล้ายๆกับปกครองเลยครับ มีเรียนเกี่ยวกับเรื่องกฎหมาย ภาพรวมเรื่องการบริหารประเทศภาพรวม แล้วก็ส่วนภูมิภาคแล้วก็อาจจะมีส่วนท้องถิ่นด้วยแต่จะไปเน้นเรื่องการบริหาร เน้นเรื่องในการบริหารเป็นหลัก การบริหารคนบริหารงานจะไปเน้นตรงนั้น นะครับ อีกสาขาหนึ่งที่พี่เรียนพี่เป็นคนพี่เลือกเรียนสาขานี้นะครับคือการปกครองท้องถิ่น ก็ เรียนเรื่องภาพรวมเรื่องการเมืองเรื่องการปกครอง ประเทศแล้วก็การส่วนภูมิภาคแต่ที่มาเน้นๆจริงๆจะเน้นเรื่องท้องถิ่น จะเน้นเรื่อง อบต.เทศบาลอบจ.เขาปกครองกันอย่างไร แล้วอำนาจหน้าที่เขาคืออะไรแล้วปัญหา ของประเทศไทย หรือปัญหาในต่างประเทศประเทศอื่นๆนะครับว่าการปกครองท้องถิ่นทำไมมันเกิดการทุจริตเราก็จะไปวิเคราะห์ตรงนั้น ไปวิเคราะห์เชิงลึกว่าเกิดจากอะไรแล้ว เราจะแก้ไขอย่างไรครับก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราอยากจะเรียน ชอบแบบไหนนะครับถ้าชอบเกี่ยวกับการปกครองระดับสูง ก็เป็นใหญ่เป็นโตก็แนะนำว่าการปกครองถ้าชอบเรื่องการบริหารการ พูดคุยการประสานงานก็แนะนำบริหาร ภาครัฐหรือว่าเป็นบริหารทรัพยากรบุคคลแต่ถ้าชอบแบบอยากกลับมาบ้านเกิดแล้วมาพัฒนาบ้านเกิดของตัวเองอยากมาอยู่ท้องถิ่นอยากทำการเมืองท้องถิ่นทำงานท้องถิ่นก็แนะนำให้เลือกสาขาการปกครองท้องถิ่น แต่พี่ไม่มั่นใจว่ามหาลัยอื่นๆ เขาแบ่งกี่สาขา ไม่เหมือนกันนะครับแต่ละมหาลัย นะครับแต่สรุปก็คือ สาขาไหนก็ได้เพราะว่าทุกสาขาสามารถที่จะไปสอบปลัดอำเภอได้หรือว่าตำแหน่งอื่นๆได้ครับ